โดยปกติเลยเนี่ย โจ้เนี่ย เขาไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพที่เกิดเหตุเนี่ยนานยังฮะ
ประมาณเกือบสามปีแล้วค่ะ
เกือบสามปีแล้วนะ ทำแผนกคนก่อสร้างทั่วไป
ค่ะก่อสร้างทั่วไป
แล้วนอกจากก่อสร้างแล้วทำหน้าที่อะไรอีกฮะ
ไม่มีอะไรค่ะ ก็ทำแค่ก่อสร้างนั่นแหละ
ขับรถ
อ่าขับรถค่ะเขาเพิ่งได้ขับประมาณปีนึงแล้วมั้งค่ะ
โอ้ขับรถรับส่ง
เพราะว่าออกรถเพิ่งออกรถ
โอ้ก็เลย
ค่ะลูกพี่หัวหน้าเขาบอกให้ ขับส่งคนงานด้วย
อืมก็เลยทำสอง
ลูกอยู่
แต่ไม่คาดคิดว่ามันจะ ถล่มเป็นลูกของเรา
ใช่
อยากจะบอกอะไรกับบริษัทเออที่เขารับสร้างทางเนี่ยฮะ
ขอให้ลูกเป็นเคสสุดท้ายก็แล้วกันค่ะ
อืมนะฮะ
ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกอ่ะ
อืม อืม อืม
มันไม่มาตรฐานเลยค่ะ
อืม อืมอืม
ขอให้ให้เคสลูกมันเป็นเคสสุดท้าย
อืม
ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกค่ะ
อืมครับไม่อย่าให้มันเกิดขึ้นให้มีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ ให้มีความมาตรฐานกว่านี้อีกค่ะ
อย่าเห็นชีวิตของคนจนเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรดี
ไม่อยากจะพูด
อืม ขอขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
ค่ะ ให้ ขับส่งคนงานด้วย
อืมก็เลยทำสองหน้าที่
ค่ะ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเลิกงานแล้วใช่ไหมฮะกำลังจะกลับ
ก็ยังไม่รู้เพราะแม่ เพราะเด็กที่ทำที่โทรมาบอกเขาก็ไม่ได้ทำงานอยู่ด้วยกันค่ะ
ครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะเลิกงานตอนตีอะไรฮะ
ตีสี่ตีสี่กว่าๆนั่นนะมั้ง
ตีสี่กว่าๆ
ค่ะ
แล้วเรารับโทรศัพท์ตอน
ตีสี่กว่า
ตีสี่นะฮะตอนตีสี่ต่างๆทางบริษัทเขาว่าไงครับเรื่อง
ๆเพราะว่าจะช่วยเหลืออยู่ค่ะช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วโจ้นี่ได้ทำประกันอะไรไหมฮะ
ทำอยู่ค่ะ
มอบไอ
ประกันสังคมก็ได้
โอ้ประกันแล้ว
กับประกันอุบัติเหตุก็ได้
โอ้ทำอุบัติเหตุก็ได้แล้วที่เขาออกรถด้วยใช่ไหมฮะ
แม่เป็นชื่อแม่ค่ะออก
เอามันชื่อแม่ใช่ไหมฮะอืม
ออกให้ค่ะ
ออกนานยัง
ออกได้ประมาณปีหนึ่งค่ะ
อืมได้ แต่วันนี้นี่ อ่าลูกสาว
จ้า
ของโจ้ไม่ได้คุยกับพ่อใช่ไหม
ไม่ได้คุยเลย
เพราะว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
แล้วหลานนี่เป็นยังไงตอนนี้ยังไม่ได้ถามไถ่แล้วนะ
ไม่เห็นยเห็นยายร้องก็บอกแม่ร้องไห้ทำไมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ครับแล้วกรณีที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยครับนะ